สวัสดีค่ะ พอดีหลายๆคนนะคะ ถามแม่ว่าแม่มานะคะว่าปกติแล้วค่ะเวลาเทรดนะคะ ดูข่าวไหมนะคะ แล้วเวลาถือยาวอ่ะต้องปิดก่อนวันศุกร์ไหมนะคะ ไม่อยากถือข้ามคืน ให้ทุกคนดูอย่างนี้นะคะ ถ้าเรามองย้อนไปนะคะ ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือน่าจะประมาณพฤษภามิถุนาปีที่แล้วนะคะ จนมาถึงปัจจุบันนะคะ ถ้าถามง่ายๆเลย ทุกคนบอกได้ไหมคะว่าแท่งไหนคือแท่งวันศุกร์ แท่งไหนคือแท่งที่มีประกาศอัตราดอกเบี้ยของอเมริกาหรือว่าของอังกฤษนะคะ แท่งไหนมีประกาศ non-farm นะคะ แท่งไหนมีอีเวนต์หรือจะมีทรัมป์แถลงนะคะ คือกำลังจะบอกทุกคนอย่างนี้นะคะว่าท้ายที่สุดแล้วค่ะ กราฟอะค่ะคำว่ากราฟเนี่ยค่ะมันก็คือราคานะคะคำว่ากราฟมันก็คือราคา เวลาที่กราฟในตลาดที่มันใหญ่อย่าง Forex นะคะ เวลามันวิ่ง มันก็ไม่ได้หลอกนะคะคำว่าไม่ได้หลอกคือคุณต้องเข้าใจก่อนว่ามันไม่ได้หลอกใน time frame ที่มันใหญ่ มันเทียบไม่ได้เลยถ้าคุณไปดู สิบห้า นาทีนะคะ สิบห้า นาทีรอบของมันนะคะ ด้วย time frame ที่มันเล็กมันก็ต้องจบเร็วนะคะ ถ้าคุณดูอย่าง day อย่าง week นะคะ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะ เวลาที่มันลงแล้วมันยังไม่สุดแล้วมันจะขึ้นนะคะ เวลาที่มันขึ้นแล้วมันขึ้นยังไม่สุดแล้วมันจะลงนะคะ ดังนั้นแม่กำลังจะบอกว่าเวลาเราเทรดอะค่ะ เราอย่าไปกังวลกับเรื่องข่าวให้มันมากนะคะ เพราะเวลาที่มันประกาศอะไรออกมานั่นนะคะ ก็คือภายในเขาอะรู้กันหมดแล้วนะคะ เวลาที่มันจะมาถึงเราอะบางครั้งอะมันลงมาเยอะๆ มันกระชากลงอีกนิดเดียว แล้วมันก็ดีดกลับเลย ทุกคนก็จะไป follow sell พอ follow พอ follow sell ปุ๊บกราฟมันดีดขึ้น ทุกคนก็จะบอกมันเป็นอะไร แล้วก็ไปหาเหตุผลจากผลข่าวนะคะ คือคุณต้องเข้าใจนะคะ อย่างตรงนี้มันลงมาเยอะๆ ธรรมชาติของกราฟเวลามันลงมาเยอะๆ มันต้องสะบัดลงแรง เพื่อที่จะเป็นการทิ้งตัวนะคะ เพื่อที่จะดีดกลับ เวลาที่กราฟมันลงมาเยอะๆ ข่าวมันก็จะออกมาทำให้ผลออกมาไม่ดี มันก็จะเกิดการ sell on fact นั่นเองนะคะ ดังนั้นก่อนที่จะวิ่งตามข่าวนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเราอะค่ะ เป็นตัวเล็กๆ อยู่ที่ประเทศไทยนะคะ เราจะไปเจาะวงในได้ยังไงกันนะคะ การที่ผลมันจะออกมายังไงนั่นหมายถึงว่าแต่ละประเทศ หรืออเมริกาหรือยักษ์ใหญ่ เขาเตรียมไว้หมดแล้วว่าให้ผลมันออกเพื่อที่จะไป support ด้านไหนนะคะ ดังนั้นหน้าที่เราอะค่ะวิ่งตามข่าวไม่ได้แน่ๆนะคะ เพราะเราไม่ไม่สามารถไปเจาะวงในได้นะคะ ดังนั้นสิ่งที่มันจะไม่หลอกเรานะคะทุกคนมันก็คือราคาก็คือกราฟนั่นเองนะคะ